ครับ ดังที่เราได้อยู่กันมาในส่วนของ OBEC Content Center นะครับสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองนะครับภาพที่ปรากฏคือการจัดประชุมออนไลน์นั่นเองนะครับ เป็นการประชุมสื่อสารสองทางของพวกเรานะครับ ในส่วนของแกนนำการใช้เทคโนโลยีนะครับ แกนนำของเรานั้นอยู่ใน หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คนด้วยกันนะครับ ตรงนี้มาถึงการนิเทศติดตามนะครับ ติดตามกันทางออนไลน์นะครับ โดยใช้ Google นะครับผม และตอนนี้เราก็เริ่มติดตามกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ จนถึงวันนี้วันที่ สอง ตุลาคมนะครับ ใกล้จะสรุปผลแล้วนะครับ จะได้นำผลเหล่านี้รายงานไปยังสพฐตาม Google Form ที่มอบหมายกันมานะครับ ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตั้งแต่การเข้ามาประชุมออนไลน์ สื่อสารสองทางทั้งสองรอบ และการตอบแบบสอบถามให้กับทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ขอขอบคุณไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงอีกด้วยนะครับ รวมไปถึงทีมงานที่โรงเรียนนะครับ แกนนำเทคโนจะมีแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งโรงเรียน แต่สามารถสร้างทีมงานย่อยในโรงเรียนได้อีกนะครับ จะเป็นแกนนำได้ทั้งโรงก็ได้นะครับ ช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ร่วมด้วยช่วยกันครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ